แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตเกษตรกรนะคะ ในหัวข้อข่าวเกษตรกรสุดปังเยียวยาเราชนะได้ทุกคนในครัวเรือนนะคะ รับกันไปเต็มๆ สองเดือน เจ็ดพัน บาท มาดูรายละเอียดกันนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะตามที่ได้ทราบข่าวไปแล้วว่าเราชนะเปิดข้อควรรู้สำหรับเกษตรกรที่จะลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท รอบสองผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ทุกคนในครัวเรือนได้สิทธิ์โดยไม่ต้องใช้ทะเบียนเกษตรกร แต่ต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม สี่ ข้อนะคะ ขณะนี้เกษตรกรจำนวนมากกำลังรอความชัดเจนเกี่ยวกับการรับสิทธิ์มาตรการเราชนะ ที่กระทรวงการคลังจะเสนอให้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า มกราคมว่าจะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์การเยียวยาเกษตรกรรอบสองอย่างไรนะคะ เบื้องต้นฐานเศรษฐกิจตรวจสอบประเด็นนี้จากแหล่งข่าวของกระทรวงการคลังได้รับการชี้แจงว่า มาตรการเราชนะที่จะเยียวยาเกษตรกรรอบสองนั้นจะแตกต่างจากรอบแรกในหลายเรื่องเช่นการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรอบแรกจะจ่ายเป็นรายครัวเรือนแต่กรณีเราชนะจ่ายเป็นรายคน รวมถึงการให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะอีกรอบ เนื่องจากการจ่ายเงินเยียวยาโควิดรอบสองผ่านมาตรการเราชนะจะไม่สนใจว่ากลุ่มใดจะได้รับเงินเยียวยา เพราะจะนำเงื่อนไขใหม่เกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติต้องห้าม ของคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือ negative list มาใช้ทำให้เงื่อนไขของเกษตรกรการที่จะได้รับเงินเยียวยารอบสองผ่านมาตรการเราชนะครั้งนี้จะแตกต่างจากรอบแรกนะคะ โดยหลักๆสามข้อดังนี้ หนึ่ง การลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะไม่ต้องใช้ทะเบียนเกษตรกร สอง เกษตรกรที่จะขอรับเงินเยียวยาต้องผ่านการลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สาม การจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะไม่ใช้หลักเกณฑ์หนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสิทธิ์แต่จะเปิดกว้างให้สมาชิกในครัวเรือน ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามเงื่อนไขที่กำหนดสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ ทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติต้องห้ามเกษตรกรที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยารอบสองเบื้องต้น สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง อายุไม่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ อันนี้ไม่ได้ สอง เป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ สาม กลุ่มผู้มีรายได้สูง และ สี่ อยู่ในกลุ่มแรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม หากเกษตรกรหรือสมาชิกในครัวเรือนไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือน รวม เจ็ดพัน บาทจากมาตรการเราชนะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ทั้งหมด และนี่คือการอัปเดตล่าสุด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่สำคัญที่สุดอัปเดตวันพรุ่งนี้หลังเข้าครม. สิบเก้า มกราคม รออัปเดตข่าวนะคะ